ห้องไหมไม่อยู่
สวัสดีนะคะวันนี้ผมจะมาทำ
ฮ่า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 เพื่อนเพื่อน
YouTube กลายเป็น VR นะฮะ โอเค
ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนครับโดนไปหนึ่งข้างล่างมีไหมอยู่ข้างล่างตรงนู้น
รอแป๊บหนึ่งนะ เราต้องกดมาที่ตรงนี้นะฮะ
เจ๊คนนี้แบบเล่นช่ำชองมาก
จุดสามจุด
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เฮ้ยไม่โดน
แล้วก็กดลงไปนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นอย่างนี้นะฮะ
ทำไมไม่โดน เหยียบกับดักเหยียบเหยียบ
ถ้าเราอยากทำให้มัน
เอาเหยียบไปแล้วเหรอ what
ช้า ถ้าเราอยากให้
โดน
ดูช้าขึ้นหรือเร็วขึ้นก็มากดที่ตรงนี้นะฮะ
เออ เออนั่นแหละโดนไปเรียบร้อย
ความเร็ว เท่าไหร่ก็ได้
โทษฐานที่ทำให้รอนาน
นี่
ความเพิ่มเพียงหนึ่ง
<laughs> เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ กดมาที่
รอดัก
แล้วก็ ถ้าจะทำ VR ก็กดตรงนี้นะฮะ
รอดัก
ลองกดไปเลย
ห้องไหนห้องไหน
<laughs> นี่ไง VR
ห้องนี้ว่าแล้ว
บาย